สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้เป็นเมนูน้ำหวานเราจะทำน้ำกระเจี๊ยบสูตรสำหรับทำขายทำกินเอง หรือว่าทำไว้สำหรับงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ งานประชุมได้หมดเลยค่ะ น้ำกระเจี๊ยบทำง่าย ๆ ค่ะทำไม่ยากเลยค่ะ ส่วนผสมก็น้อยมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีมากๆค่ะ เพราะว่ามีรสหวานอมเปรี้ยวค่ะ กินแล้วสดชื่นค่ะ เดี๋ยวตามมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำกระเจี๊ยบก็จะมีกระเจี๊ยบแห้งค่ะ น้ำตาลทรายแดง เกลือ ส่วนผสมจะมีแค่ 3 อย่างแค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำสะอาด 8 ลิตรค่ะ เราจะใส่ขวดนะคะสำหรับทำขาย ถ้าสำหรับคนที่ทำกินก็ใส่เป็นเหยือกแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ กระเจี๊ยบใช้เป็นกระเจี๊ยบแห้งนะคะ น้ำหนักประมาณ 1 ขีด หรือว่าความเปรี้ยวความเข้มข้นนี่ก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เราเลือกใช้น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าจะมีความหอมมากกว่าค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะล้างกระเจี๊ยบก่อนค่ะ ล้างฝุ่นของกระเจี๊ยบแห้งค่ะ โดยการใส่ลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ ล้างฝุ่นนิดนึงค่ะ จากนั้นก็เตรียมตะแกรงค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก็เดี๋ยวนำไปต้มกันค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเจี๊ยบที่เราล้างไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ใช้เวลาต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ หรือดูให้กระเจี๊ยบออกสีแล้วก็ออกรสชาติเต็มที่ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราก็ต้มไปประมาณ 10 นาทีนะคะ จะเห็นว่าน้ำกระเจี๊ยบนี่ออกสีแดงสดแบบนี้เลยค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่ากระเจี๊ยบได้ที่แล้วนะคะ ก็ให้ดูดอกกระเจี๊ยบนะคะ ที่เราต้มลงไปเนี่ยค่ะนี่ค่ะ จะเห็นว่าดอกกระเจี๊ยบสีซีดลงนะคะ ตอนแรกจะเป็นสีแดงเข้มๆนะคะ แต่พอเราต้มไปสักพักนึงเนี่ยดอกกระเจี๊ยบก็จะเริ่มสีซีดลงค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วน้ำก็จะเป็นสีแดงสดแบบนี้นี่ค่ะ แบบนี้ก็คือได้ที่แล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ปรุงให้ได้รสออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดๆนะคะ ตามชอบเลยค่ะ หรือว่าใครไม่ชอบหวานมากก็จะเติมน้ำอีกหน่อยนึงก็ได้ค่ะ หรือจะลดน้ำตาลทรายลงก็ได้ โอเค พอแล้วค่ะ พอได้ที่ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อมาค่ะ เตรียมหม้อตะแกรงแล้วก็ผ้าขาวบางค่ะ ผ้าขาวบางเราทบ2ชั้นนะคะ น้ำจะได้สะอาดแล้วก็ใสค่ะ แล้วก็กรองเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองจนเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเรากรองเสร็จแล้วก็จะได้น้ำกระเจี๊ยบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปกรอกใส่ขวดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกรอกจนเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ กรอกเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาขวดค่ะ ทั้งหมดได้ประมาณ 28 ขวดนะคะ แล้วก็กดอย่างนี้เลยค่ะ ต้นทุนขวดก็จะอยู่ที่ขวดละ 2 บาทนะคะ ซื้อมาแพ็ค150 ขวด ราคาประมาณเกือบ 300 บาท ขึ้นอยู่กับชนิดขวดแล้วก็ขนาดของขวดด้วยนะคะ น้ำกระเจี๊ยบก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติของน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวหวานหอมค่ะ กินแล้วสดชื่นดีค่ะสำหรับคนที่ชอบทานน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ก็ต้มไว้ทานเองได้เลยค่ะ ต้มครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บไว้กินได้ตั้งนานค่ะ ประมาณ 14 วันค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะก็ไม่แพงเลยค่ะ มีขวดนะคะ เฉลี่ยใบละ 2 บาทตีไป 60 บาทนะคะ มีน้ำตาลทราย 25 กระเจี๊ยบ 20 ก็ประมาณ 105 บาทค่ะ ถ้าขายหมดนี่นะคะ ก็จะได้ประมาณ 270-280 บาทค่ะกำไรก็จะเกินครึ่งเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังไม่ได้คำนวณเรื่องของแก๊สค่าแรง แล้วก็ต้นทุนในการเช่าร้านต่างๆนะคะ ต้องลองคำนวณอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคนที่อยากมีอาชีพเสริมนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ